โรงเรียนบ้านเขาวัง ตั้งอยู่ในตำบลตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี นักเรียนทั้งหมดนับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษาท้องถิ่น ภาษามลายู ในการสื่อสาร ทำให้ภาษาไทยจึงเป็นภาษาที่สองของนักเรียน ก่อให้เกิดปัญหาต่อการเรียนรู้ เนื่องจากอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ดำเนินไปด้วยความยากลำบาก โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ที่มีการประกาศหยุดเรียน นักเรียนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ ทำให้นักเรียนไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยในการฟัง อ่าน เขียน และการสื่อสาร ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง ให้โรงเรียนบ้านเขาวังจัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสาร โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้ภาษาไทยและภาษาอื่น ๆ เพื่อการสื่อสารที่เหมาะสมกับเด็กอายุ สี่ถึงเจ็ด ปี สอง เพื่อพัฒนาทักษะภาษาไทยในการสื่อสารตามสภาพแวดล้อม สาม เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง สี่ เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยโดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อให้ศูนย์พัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสารบรรลุตามวัตถุประสงค์ จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการใช้ภาษาไทยของนักเรียนในช่วงอายุ สี่ถึงเจ็ด ปี โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนบ้านเขาวังได้เริ่มดำเนินการกิจกรรมพัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสาร มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ โดยเผยแพร่คลิปการสอนผ่าน YouTube สร้างสื่อการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน Live Worksheets และสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้สแกนเข้าไปเรียนรู้ เพื่อฝึกทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน มีการประเมินความพึงพอใจหลังการเรียนรู้ให้คุณครูได้ทราบผลและปรับปรุงแก้ไขต่อไป ในช่วงสถานการณ์กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ โรงเรียนมีการเปิดการเรียนการสอนที่ยังมุ่งเน้นพัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสาร จึงดำเนินการจัดกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมยามเช้าหน้าเสาธง เป็นกิจกรรมที่ให้พี่สอนน้อง ซึ่งมี สอง กิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย โดยถ่ายทอดผ่านท่าทางประกอบเพลง หรือเรียกว่าการออกกำลังกายยามเช้า หนึ่งจุดสอง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ โดยให้พี่สภานักเรียนนำเสนอคำศัพท์พร้อมคำอ่าน ความหมายและประโยค เพื่อให้น้องอ่านตาม สอง กิจกรรมในชั้นเรียน และห้องสู่ทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสาร สองจุดหนึ่ง กิจกรรมอ่านคำพื้นฐานในหน่วยการเรียนรู้ โดยมีการฝึกซ้ำ ย้ำทวน พยัญชนะ สะ มีการทดสอบเป็นรายคน ในส่วนของนักเรียนที่มีปัญหาให้เรียนซ่อมเสริม ซึ่งแบ่งเป็นนักเรียนที่มีกลุ่มอ่อน สาม คนต่อครู หนึ่ง คน สองจุดสอง กิจกรรมเล่านิทานให้เพื่อนฟัง เริ่มจากครูเล่านิทานให้นักเรียนฟัง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนบทบาทให้นักเรียนเป็นผู้เล่านิทานให้เพื่อนฟัง เพื่อที่จะปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ฝึกฝนในเรื่องการใช้ภาษาไทยอย่างสม่ำเสมอ และมีความกล้าแสดงออก สองจุดสาม กิจกรรมการเรียนปนเล่นผ่านเกมการศึกษา เป็นการเล่นผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของนักเรียน จะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้เร็วขึ้น และรู้สึกสนุกสนานในการเรียนมากขึ้น ในส่วนของกิจกรรมระดับปฐมวัยได้จัดขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสารแบ่งออกเป็น สาม ด้านมีดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมด้านร่างกาย เช่น กิจกรรมหนูน้อยรักสุขภาพ กิจกรรมท่องจำพยัญชนะยามเช้า สอง กิจกรรมที่ส่งเสริมทางด้านอารมณ์ เช่น หนูน้อยนักปั้น สีน้ำแสนสนุก ฉีก ตัด ปะ พยัญชนะ สาม กิจกรรมส่งเสริมด้านสังคม เช่น มุมนี้ที่หนูชอบ พี่สอนน้องฝึกซ้ำ ย้ำ ทวน พยัญชนะ สระและหนูน้อยมารยาทงาม ภายในห้องศูนย์พัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสาร มีบริการให้นักเรียนยืม คืน หนังสือที่นักเรียนสนใจอ่านนำกลับไปอ่านที่บ้าน โดยมีบรรณารักษ์น้อยเปิดให้บริการในช่วงเวลาเที่ยงเป็นต้นไป นักเรียนเข้าใช้บริการในห้องศูนย์ทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสาร โดยสามารถใช้สื่อการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย แต่ละกลุ่มสาระสามารถนำมาบูรณาการได้กับการฝึกทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสารของนักเรียนทุกระดับชั้น มีห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยวางตะกร้าหนังสือตามมุมศาลาหรือมุมพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครองได้อ่าน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม กิจกรรมการผลิตสื่อการเรียนรู้ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือ นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คณะครู และผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตสื่อ เป็นกิจกรรมที่นักเรียนและผู้ปกครองมีโอกาสได้นั่งทำกิจกรรมร่วมกันที่โรงเรียน เป็นภาพที่ประทับใจและหาได้ยาก ซึ่งตอบโจทย์ผู้ปกครองหลายท่าน รวมทั้งคณะครูแต่ละกลุ่มสาระได้สร้างสรรค์และพัฒนาสื่อที่ใช้จัดการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ในการนี้ทางศูนย์พัฒนาทักษะทางภาษาต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนบ้านเขาวังทุกท่านที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือในทุกๆกิจกรรมของโรงเรียนให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณค่ะ
ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบ